ถ้ามหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ต้องปลอมตัวเป็นคนจนกลับบ้านเกิด แต่สิ่งที่รอเขาอยู่กลับไม่ใช่การต้อนรับ ญาติพี่น้องกลับรุมทำร้ายไล่เขาออกเหมือนสุนัขข้างถนน และในวินาทีที่ใกล้ตาย หญิงสาวยากจนเพียงคนเดียว กลับก้าวออกมายืนปกป้องเขาอย่างกล้าหาญ เรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้คุณต้องขนลุกและตั้งคำถามว่า แท้จริงแล้วความร่ำรวยที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ มหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลตัดสินใจปลอมตัวเป็นชายยากจน เขาสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งกลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆบ้านเกิดของตน อากาศร้อนอบอ้าวฝุ่นแดงลอยคลุ้งตามถนนดิน เสียงหมาเห่าดังสะท้อนตามซอยแคบๆ กลิ่นคาวสาบจากคูน้ำข้างทางตีขึ้นจมูก เมื่อเขาเดินเข้าสู่ลานบ้านตระกูลเก่า เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้น สายตาแข็งกร้าวของญาติพี่น้องจับจ้องมาที่เขา แกเป็นใครถึงกล้ามาเหยียบที่นี่ ชายวัยกลางคนตะโกนเสียงดัง เขายกมือไหว้พร้อมเอ่ยเบาๆว่า ข้าคือคนในตระกูลนี้กลับมาเพื่อเยี่ยมบ้านเกิด เสียงหัวเราะดังลั่น ฝ่ามือหยาบกร้านฟาดลงบนใบหน้าของเขา แรงกระแทกทำให้เลือดซึมที่มุมปาก เขาล้มลงบนพื้นดินแข็งกระด้าง ฝุ่นแดงปกคลุมทั่วร่าง กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นดินแห้งกรัง เสียงด่าทอหยาบคายดังไม่ขาดสาย ฝูงชนยืนมุงรอบขว้างก้อนหินลงมา ความเจ็บปวดแล่นผ่านร่าง ดวงตาพร่ามัวด้วยเหงื่อและน้ำตา ขณะเขาใกล้หมดสติ ร่างบางๆของหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งฝ่าเข้ามา ผ้าถุงเก่าที่เธอสวมเปรอะฝุ่น เสียงหอบหายใจทีรัวด้วยความรีบร้อน เธอกางแขนออกบังเขาไว้จากฝูงชน หยุดเถิดอย่าทำร้ายเขาอีก น้ำเสียงสั่นเครือแต่แฝงด้วยความกล้า สายตาทุกคู่หันมาจ้องเธอ ความเงียบกระทันหันปกคลุมทั่วลาน เสียงลมหายใจของชายบาดเจ็บดังชัดในความสงัด หัวใจเขาเต้นแรง เสียงลมพัดใบไผ่เสียดสีกันดังวีดวิว เขามองใบหน้าของหญิงสาวผ่านม่านเลือดที่เลอะดวงตา ความอบอุ่นจากมือเธอแตะที่แขนเขา ตรงกันข้ามกับความเย็นชาของคนในตระกูล ร่างของเขาสั่นสะท้าน ความจริงกำลังจะแตกหักท่ามกลางความโหดร้ายของครอบครัว สายตาของญาติพี่น้องยังเต็มไปด้วยความเกลียดชัง บางคนกำไม้ท่อนใหญ่แน่น เสียงสบถยังดังลอดฟันกรอด หญิงสาวยืนบังเขาไว้ทั้งร่าง แววตาของเธอแม้หวาดกลัวแต่กลับไม่ถอย เสียงเธอสั่นแต่เด็ดขาด เขาก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกับพวกท่าน เขามีเลือดมีเนื้อมีชีวิต เหตุใดจึงต้องรุมทุบตีเขาเช่นสัตว์ป่า เสียงลมวูบหนึ่งพัดเอาฝุ่นคลุ้งฟุ้งขึ้น ฝุ่นแดงปลิวเข้าตาแสบจนแผดเผา เสียงไก่ขันไกลๆดังประสานกับเสียงหมาเห่าไม่หยุด บรรยากาศทั้งลานบ้านเหมือนถูกกดทับด้วยแรงอาฆาต ชายผู้ปลอมตัวพยายามลุกขึ้น ร่างกายสั่นเทามือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น เลือดอุ่นไหลตามแก้มหยดลงบนพื้นดิน รสเค็มของเลือดยังขมติดปลายลิ้น กลิ่นเหล็กสนิมคละคลุ้งในปากจนคลื่นไส้ เขามองญาติพี่น้องที่เคยยิ้มให้ในอดีต แต่เวลานี้ทุกสายตากลับเหมือนมีดคมกริบ ใบหน้าของพวกเขาบิดเบี้ยวด้วยความโลภและความรังเกียจ คนเช่นแกไม่คู่ควรจะกลับมา เสียงหนึ่งดังขึ้นแรงสะท้อนเข้าจิตใจลึกจนเจ็บแปลบ หญิงสาวหมอบลงใกล้เขา เธอใช้ชายผ้าถุงเก่าๆซับเลือดที่หน้าผาก แม้จะเลอะเปื้อนแต่แววตาเธอเต็มด้วยความห่วงใย เธอหันไปตะโกนใส่ฝูงชน ถ้าพวกท่านยังรุมทำร้ายข้าจะตะโกนให้ทั้งหมู่บ้านรู้ ว่าพวกท่านใจอำมหิตเพียงใด เสียงฮือฮาแผ่วลง บางคนก้าวถอยหลังแต่ยังไม่ยอมปล่อยโทสะ ความเงียบอึดอัดแผ่ปกคลุมอีกครั้ง มีเพียงเสียงหอบหายใจแรงๆของทุกคน และเสียงหัวใจของชายบาดเจ็บที่เต้นถี่จนเหมือนจะระเบิด แสงอาทิตย์บ่ายคล้อยทอผ่านกิ่งไม้ เงาดำทอดยาวปกคลุมลานบ้าน ความร้อนอบอ้าวเปลี่ยนเป็นบรรยากาศน่าหวาดหวั่น ชายผู้ปลอมตัวรับรู้ได้ชัด ว่าทุกสิ่งกำลังจะพุ่งเข้าสู่จุดแตกหัก เขาอยากจะเอ่ยความจริง อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าเขาไม่ใช่ชายยากจนเร่ร่อน แต่เป็นมหาเศรษฐีผู้กลับมาดูหัวใจแท้จริงของครอบครัว ทว่าเสียงของเขาขาดห่วง ลำคอเต็มด้วยเลือดและฝุ่นที่แสบจนหายใจแทบไม่ออก หญิงสาวยื่นแขนโอบประคองเขา สัมผัสนั้นอุ่นราวเปลวไฟในคืนหนาว เขาได้กลิ่นดอกพิกุลจางๆจากผมของเธอ กลิ่นนั้นตัดกับกลิ่นคาวเลือดอย่างรุนแรง สร้างความรู้สึกแปลกประหลาดที่เขาไม่เคยพบเจอ รอบกายยังคงมีเงาคนยืนมุง สายตาของพวกเขาแข็งกร้าวไม่เปลี่ยน มือที่กำหินยังคงสั่นด้วยความแค้น ความเงียบที่กดทับเหมือนพายุที่กำลังจะปะทุ เขารู้ดีว่าหากความจริงเปิดเผยในวินาทีนี้ ทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลมหายใจของเขาหนักอึ้ง ทุกครั้งที่สูดเข้าเหมือนคมมีดกรีดผ่านหลอดลม เลือดขมคาวยังเอ่อขึ้นมาในปาก ดวงตาพร่ามัวเห็นเพียงเงามืดที่รายล้อม หญิงสาวยังยืนปกป้องไม่ถอย มือเล็กๆของเธอกำแน่นจนสั่น เสียงหัวใจของเธอดังก้องชัดราวกับตีกลอง แต่เธอไม่ถอยแม้จะต้องเผชิญฝูงชนโกรธเกรี้ยว หากเขาตายตรงนี้พวกท่านจะรับได้หรือ เสียงเธอดังสะท้อนกลางลาน น้ำเสียงนั้นสั่นสะเทือนเข้าไปในใจใครหลายคน ความเงียบแผ่ปกคลุมอีกครั้ง เพียงเสียงจักจั่นกลางแดดยามบ่ายขับขาน สร้างบรรยากาศบีบคั้นจนหายใจไม่ทั่วท้อง ชายผู้ปลอมตัวยกสายตาขึ้น แสงแดดแยงตาแสบจนต้องหรี่ลง ภาพญาติพี่น้องที่เคยเคารพกลับกลายเป็นปีศาจร้าย เขารู้สึกได้ว่าความเย็นชาแผ่ลามไปทั่วร่าง หนาวเหน็บทั้งที่เหงื่อยังไหลท่วมตัว มือหนึ่งเกื้อมแต่ดินแห้งแตก ผิวแข็งคมบาดนิ้วจนเลือดไหลเพิ่ม กลิ่นดินปนเลือดยิ่งชัด เขาได้ยินเสียงตัวเองหายใจถี่เหมือนคนจมน้ำ โลกทั้งใบเหมือนหมุนคว้าง หญิงสาวก้มลงกระซิบ ท่านอย่าพูดอะไรทั้งนั้นจงเก็บแรงไว้ ดวงตาเธอฉายประกายกล้าหาญ แววตานั้นแทงลึกเข้าสู่หัวใจที่เจ็บปวด ในหัวของเขาเสียงหนึ่งดังขึ้นไม่หยุด ความจริงกำลังจะหลุดออกมา แต่ร่างกายกลับอ่อนแรงเกินเกื้อนเอ่ย ริมฝีปากสั่นเบาๆเลือดซึมตามร่องฟัน เสียงสะอื้นของหญิงสาวกลบความเงียบรอบตัว ญาติพี่น้องบางคนเริ่มลังเล แต่ชายวัยกลางคนที่เป็นหัวหน้าตระกูลกลับตะโกน อย่าไปฟังนางหญิงพวกนี้มันหลอกลวง ชายยาจกผู้นี้คือเสนียดจันไรต้องถูกขับไล่ไป เสียงนั้นก้องสะท้อนเหมือนฟ้าผ่า ฝูงชนเริ่มขยับเข้าใกล้อีกครั้ง เงาทะมึนบังแสงอาทิตย์จนมืดมิด บรรยากาศหนักหน่วงจนหน้าขนลุก ลมหายใจของทุกคนดังพร้อมกันเหมือนพายุจะถาโถม ชายผู้ปลอมตัวยกหัวขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงก่ำด้วยเลือดและน้ำตา เขามองหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า ร่างบอบบางแต่กลับเป็นเกราะแข็งแกร่งกว่าหินผา ความอุ่นจากมือเธอแผ่ซ่านทั่วกายที่เจ็บปวด หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงในหัวร้องตะโกนให้เปิดเผยความจริง บอกให้ทุกคนรู้ว่าเขาคือผู้ใด แต่ลมหายใจที่ขาดห้วงกำลังฉุดรั้งเขาไว้ ทุกวินาทีคือการดิ้นรนอยู่ระหว่างชีวิตกับความตาย ฝุ่นแดงลอยขึ้นอีกครั้ง เสียงไม้ฟาดกับพื้นดินดังก้อง เงามืดกำลังจะโถมเข้าหาเขาและหญิงสาว บรรยากาศตึงเครียดสุดขีด เหมือนทุกสิ่งกำลังจะปะตู้เป็นหายนะในชั่วพริบตา เสียงฝีเท้าหนักๆกระแทกกับพื้นดินดัง ตุบๆ เงาร่างหลายเงาเคลื่อนเข้ามาใกล้ สายตาแข็งกระด้างจ้องเขม็ง ทุกลมหายใจราวกับมีเปลวไฟแห่งความเกลียดชังลอยวนอยู่ในอากาศ หญิงสาวเบียดกายเข้ามาชิดชายผู้บาดเจ็บ แขนเล็กๆของเธอสั่นแต่ยังยืนปกป้อง เธอเงยหน้าสบตาฝูงชน แววตาเปี่ยมด้วยน้ำตาและความเด็ดเดี่ยว เสียงเธอสั่นแต่ดังก้อง พวกท่านจะฆ่าคนต่อหน้าข้าจริงหรือ หัวใจพวกท่านแข็งกว่าหินหรือไร คำพูดนั้นสะท้อนเข้าไปในความเงียบ เด็กเล็กบางคนที่ยืนดูถึงกับร้องไห้ออกมา เสียงสะอื้นเบาๆดังระคนกับเสียงจักจั่น บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด ดวงตาของมหาเศรษฐีปลอมตัวพร่าเลือน เขาเห็นเพียงแสงอาทิตย์ยามบ่ายถูกเงาคนบดบัง เขาพยายามจะลุกขึ้น กล้ามเนื้อสั่นเกร็งร่างกายหนักดุจหิน มือข้างหนึ่งกดลงกับพื้นดินแข็ง ดินแห้งแตกเป็นเสี้ยนทิ่มแทงเข้าฝ่ามือ ความเจ็บปวดแล่นผ่านแต่เขากัดฟันอดทน กลิ่นเลือดสดคลุ้งจนหายใจแทบไม่ออก ลมพัดเอากลิ่นคาวผสมฝุ่นเข้าไปในจมูก เขารู้สึกเหมือนจะอาเจียน แต่แรงกดดันของสถานการณ์ทำให้ต้องฝืนกลืน ชายหัวหน้าตระกูลตะโกนลั่น อย่ายอมให้นางมาหลอกพวกเจ้า คนผู้นี้เป็นยาจกเนรคุณ กลับมาหวังแย่งสมบัติของตระกูล คำพูดเหมือนค้อนหนักกระแทกลงกลางอก เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นรอบลาน หลายคนกำก้อนหินแน่นกว่าเดิม บางคนเงื้อมือไม้พร้อมจะทุบตี หญิงสาวก้าวขึ้นไปอีกก้าว ยืนบังเขาไว้เต็มตัว เธอกรีดร้องสุดเสียง หากพวกท่านคิดจะฆ่าก็จงฆ่าข้าด้วย เสียงเธอแผดก้องจนสถาน เงียบงันปกคลุมในทันที แม้เสียงจักจั่นยังเหมือนหยุดร้อง เพียงลมแรงหอบฝุ่นแดงหมุนวนขึ้นกลางลาน มหาเศรษฐีในคราบยาจกมองเธอ หัวใจสั่นสะท้านยิ่งกว่าความเจ็บปวดที่ร่างกายได้รับ เขาเห็นประกายในดวงตาของเธอ ประกายที่ไม่เคยได้เห็นแม้ในผู้คนเมืองใหญ่ มันคือประกายแห่งความเมตตาแท้จริง เขาพยายามขยับริมฝีปาก เสียงแหบพร่าเล็ดลอดออกมา พอแล้ว หยุดเถิด แต่เสียงเบาเกินกว่าจะทำให้ใครได้ยิน สายตาของฝูงชนยังแข็งกร้าว หัวหน้าตระกูลกำไม้ขึ้นสูง แววตาเต็มด้วยความเกลียด หญิงสาวเบียดตัวกอดชายบาดเจ็บแน่น น้ำตาเธอหยดลงบนผิวดินผสมเลือด เสียงหัวใจเต้นแรงจนดังก้องอยู่ในหูของเขา ลมหายใจสั้นขาดห้วงเหมือนคนใกล้สิ้นใจ ร่างทั้งร่างสั่นสะท้าน ขอบฟ้าสีแดงคล้ำเริ่มบดบังสติของเขา ทุกสิ่งกำลังถึงจุดแตกหัก เงามืดของไม้ที่เงื้อขึ้นสูงกำลังจะฟาดลงมาพร้อมความเกลียดชังที่สะสมมานาน เสียงหวดอากาศของไม้ที่เงื้อขึ้นสูงดังวืด ความเงียบทั้งลานบ้านถูกฉีกขาดออกด้วยแรงคมของการเคลื่อนไหว มหาเศรษฐีในคราบยาจกเบิกตากว้าง หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกจากอก หญิงสาวกอดเขาแน่นขึ้น ร่างบอบบางของเธอกลายเป็นกำแพงเดียวที่ขวางไว้ น้ำตาเธอไหลอาบแก้มแต่แววตายังส่องประกายท้าทาย เธอเงยหน้าขึ้นจ้องไม้ที่กำลังจะฟาดลง ริมฝีปากตะโกนออกมาสุดเสียง ถ้าพวกท่านทำเช่นนี้ข้าจะไม่ให้อภัยจนวันตาย เสียงก้องสะท้อนแข่งกับเสียงลม เงาของไม้หยุดชะงักกลางอากาศเพียงเสี้ยววินาที ฝูงชนรอบลานบ้านเงียบกริบ เพียงเสียงหัวใจเต้นแรงของทุกคนดังแทนเสียงโลก มหาเศรษฐีปลอมตัวรับรู้กลิ่นดินคาวเลือดชัดยิ่งขึ้น ความร้อนของแดดบ่ายกดทับจนหายใจติดขัด เขาพยายามจะขยับตัวแต่ร่างกายหนักอึ้งดุจหิน ภาพตรงหน้าเหมือนช้าลง เงาของหญิงสาวที่กางแขนปกป้องเขาเต็มสายตา ชายหัวหน้าตระกูลกัดฟันกรอด เลือดในตาแทบล้นออกมา เสียงเขาแผดก้องอีกครั้ง อย่ามัวชักช้าคนผู้นี้คือเสี้ยนหนาม ถ้าไม่กำจัดวันนี้วันหน้าเขาจะกลับมาทำลายเรา เสียงโห่ร้องบางส่วนดังขึ้นรับคำ ฝีเท้าหนักๆก้าวกระแทกพื้นดิน ฝุ่นแดงพวยพุ่งพุ่งลอยคลุ้งรอบลาน แรงกดดันแผ่ลามจนหญิงสาวตัวสั่น แต่เธอยังยืนนิ่งไม่ถอยแม้เพียงก้าวเดียว มหาเศรษฐีในคราบยาจกกลืนน้ำลายฝืดๆ คอแห้งผากเหมือนจะไหม้ รสเลือดยังขมติดปลายลิ้น เขาอยากตะโกนออกมาดังๆ อยากประกาศความจริงให้ทุกคนรู้ ว่าผู้ที่ถูกเหยียบย่ำตรงนี้ แท้จริงแล้วคือเจ้าของสมบัติมหาศาล คือผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยโอบอุ้มตระกูลนี้ให้ยืนหยัด แต่เสียงเขาขาดห้วง ลมหายใจแผ่วราวคนใกล้สิ้นใจ ริมฝีปากสั่นเบาๆ มีเพียงเสียงกระซิบที่แทบไม่มีใครได้ยิน หญิงสาวก้มลงใกล้ เธอได้ยินเสียงกระซิบเล็กน้อย แววตาเธอเบิกกว้างด้วยความตกใจ ราวกับความจริงที่เขาพูดทำให้โลหิตในกายหยุดไหล เธอกระซิบตอบเบาๆ ท่านเป็นใครกันแน่ เขามองเธอด้วยสายตาพร่ามัว ความอบอุ่นในแววตาเธอคือสิ่งสุดท้ายที่ยึดเหนี่ยวสติ ฝูงชนยังรายล้อม เสียงก้อนหินกระทบกันดังกรอบแกรบ อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นดินกลิ่นเหงื่อกลิ่นความโกรธ บรรยากาศหนาหนักจนเหมือนจะระเบิด ในชั่วขณะนั้น เสียงไม้ที่ถูกเงื้อขึ้นสูงอีกครั้ง กำลังจะฟาดลงพร้อมแรงเกลียดชังทั้งมวล ไม้ในมือของหัวหน้าตระกูลถูกเงื้อสูงสุดแรง แสงอาทิตย์ยามบ่ายสะท้อนบนผิวไม้จนวูบวาบ เงาของมันทอดทับบนร่างของหญิงสาวและชายบาดเจ็บ เวลาราวกับหยุดนิ่งทุกลมหายใจในลานบ้านกลายเป็นเสียงเดียวกัน หญิงสาวกอดเขาแน่นจนได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นระส่ำ ความกลัวแล่นไปทั่วร่างแต่เธอกัดฟันไม่ยอมถอย ดวงตาของเธอแดงก่ำน้ำตาคลอ ริมฝีปากสั่นแต่ยังเอ่ยเสียงดัง ใครก็ตามที่กล้าฟาดไม้ลงข้าจะสาบานต่อฟ้าว่าคนผู้นั้นไม่มีหัวใจ เสียงประกาศนั้นเสียดแทงเข้าไปในอกผู้คน บางคนชะงักมือบางคนก้มหน้าหลบตา เด็กเล็กที่อยู่ใกล้ร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงร้องนั้นแทรกเข้าไปในความเงียบจนทุกคนหันมอง หัวหน้าตระกูลกัดฟันแน่น เส้นเอ็นที่แขนโป่งพองด้วยความโกรธ เขาตะโกนก้อง อย่าให้หญิงต่ำต้อยคนเดียวมาหยุดเรา แล้วไม้ถูกเหวี่ยงลงด้วยแรงเต็มที่ เสียงหวดอากาศดังสนั่น หญิงสาวหลับตาลงแน่น แขนยังคงกางปกป้องชายที่หมดแรงนอนอยู่ แต่ก่อนที่ไม้จะกระแทกถึงร่าง เสียงหนึ่งที่แหบพร่าแต่ทรงพลังดังขึ้น หยุด เสียงนั้นดังก้องไปทั่วลานบ้าน ทุกสายตาหันมอง หัวหน้าตระกูลถึงกับชะงักไม้หยุดค้างกลางอากาศ มหาเศรษฐีในคราบยาจกค่อยๆยันกายขึ้น เลือดไหลเปื้อนเสื้อขาดรุ่งริ่งแต่ดวงตาวาววับด้วยแรงฮึดสุดท้าย เขาหอบหายใจหนัก เสียงเหมือนคมมีดกรีดในลำคอ แต่คำพูดที่เปล่งออกมากลับหนักแน่น หากพวกเจ้ายังคิดจะฆ่าข้า จงรู้ไว้เสียก่อนว่าข้าคือผู้สืบสายเลือดแท้จริงของตระกูลนี้ เสียงฮือฮาดังขึ้นราวกับฟ้าผ่ากลางลาน ผู้คนมองหน้ากันตะลึงงัน หัวหน้าตระกูลเบิกตากว้างใบหน้าแข็งค้างด้วยความตกใจ หญิงสาวที่กอดเขาไว้ก็สะดุ้งเธอหันมามองด้วยสายตาไม่เชื่อ ชายบาดเจ็บเงยหน้าสบตาฝูงชน แม้ร่างสั่นเทาแต่เสียงยังดังชัด ข้าคือผู้ที่จากหมู่บ้านนี้ไปเพื่อสร้างชีวิตใหม่ และในวันนี้ข้ากลับมาไม่ใช่เพื่อแย่งชิง แต่เพื่อดูหัวใจของพวกเจ้าว่ายังเหลือความเป็นคนอยู่หรือไม่ บรรยากาศรอบลานหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก เสียงลมพัดแรงเสียงไม้ไผ่เสียดสีกันวีดวิว ฝุ่นแดงลอยขึ้นคลุ้งราวกับหมอกแห่งชะตากรรม ผู้คนหลายคนก้าวถอยหลัง สายตาที่เคยเกรี้ยวกราดเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสับสน หัวหน้าตระกูลสั่นไปทั้งตัว เขาตะโกนเสียงดังกลบความหวาดหวั่น โกหก มันโกหกทั้งเพ แต่เสียงนั้นกลับสั่นเครือไร้น้ำหนักเหมือนครั้งก่อน หญิงสาวค่อยๆคคลายอ้อมกอด เธอมองชายผู้นั้นด้วยสายตาเต็มไปด้วยความตกใจและสงสาร ริมฝีปากเธอพึมพำเบาๆ แท้จริง ท่านคือ เสียงรอบข้างยังสับสน ฝีเท้าของผู้คนขยับไปมาอย่างไร้ทิศทาง เงาของลานบ้านทอดยาวมืดลง ราวกับชะตากำลังจะเปิดเผยบางสิ่งที่ไม่อาจย้อนคืน เสียงลานบ้านยังคงสับสนวุ่นวาย ทุกคนต่างหันมองหน้ากันด้วยความไม่แน่ใจ หัวหน้าตระกูลยืนตัวแข็งไม้ในมือสั่นจนแทบหลุด ความโกรธที่เคยเอ่อท้นพลันกลายเป็นความหวาดหวั่น มหาเศรษฐีในคราบยาจกยืนโงนเงน ร่างกายยังเต็มไปด้วยบาดแผลและฝุ่นแดง แต่ดวงตาของเขากลับสงบนิ่ง เสียงเขาดังก้องกลางความเงียบ วันนี้ข้าได้เห็นแล้ว ว่าเลือดเนื้อเดียวกันนั้นไม่สำคัญเท่าหัวใจที่มีเมตตา เขาหันไปมองหญิงสาวที่ยังยืนอยู่เคียงข้าง แววตาเธอเต็มด้วยน้ำตาและความอบอุ่น เขากล่าวต่อด้วยเสียงอ่อนแรงแต่ชัดถ้อยชัดคำ ผู้ที่ยื่นมือช่วยข้าไม่ใช่ญาติพี่น้องแต่คือคนแปลกหน้าผู้มีหัวใจงดงาม นี่แหละคือความจริงที่ข้าออกตามหา ฝูงชนเงียบงัน หลายคนก้มหน้าด้วยความละอาย บางคนทิ้งก้อนหินที่ถือไว้ลงกับพื้น เสียงก้อนหินกระทบดินดังเบาๆแต่กลับหนักอึ้งในใจของทุกคน หัวหน้าตระกูลหน้าถอดสี ริมฝีปากสั่นแต่ไร้คำพูด เขาถอยหลังไปช้าๆ เงาของเขาถูกกลืนหายไปกับฝุ่นแดงที่ลอยวน มหาเศรษฐีเอนร่างพิงหญิงสาว เธอประคองเขาด้วยสองแขนเล็กๆอย่างระมัดระวัง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เปลี่ยนเป็นสีทองยามเย็น รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นที่ริมฝีปาก ในที่สุดข้าก็รู้แล้วว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่ทองคำหรือสมบัติ แต่คือหัวใจของผู้ที่กล้าปกป้องแม้จะไม่มีสิ่งใดตอบแทน หญิงสาวก้มลงมองเขา น้ำตาเธอไหลรินแต่ใบหน้ายังยิ้มอบอุ่น เธอกระซิบเบาๆ ตราบใดที่ท่านยังมีลมหายใจข้ายินดีจะอยู่เคียงข้าง เสียงลมพัดใบไผ่เสียดสีกันดังแผ่วเบา ฝุ่นแดงที่เคยคลุ้งหนาเริ่มจางหาย เหลือเพียงความสงบที่โอบล้อมทั้งสองไว้ เรื่องราวแห่งความโหดร้ายในลานบ้านจบลง แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาได้หยั่งรากในใจผู้คนตลอดกาล